ชาร์จแบตข้ามคืนไม่ได้ทำให้ชาร์จเกิน โทรศัพท์ แท็บเล็ต โน้ตบุ๊คทั้งหลาย ฉลาดพอที่จะตัดไฟอัตโนมัติเวลาเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ถึง 100% แต่แค่อย่าเอาโทรศัพท์ไว้ใต้หมอน หรือบริเวณที่อากาศไม่ค่อยถ่ายเทก็พอ ความร้อนกับแบตเตอรี่มันไม่ถูกกัน การชาร์จแบตให้เต็ม 100% หรือใช้จนถึง 0% ไม่ใช่สิ่งที่ healthy ที่สุดสำหรับแบตเตอรี่ คือมันก็ไม่ได้อันตรายอะไร อาจจะมีผลกับอายุการใช้งานบ้างในระยะยาว ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้น แค่ว่าในโลกอุดมคติแล้ว คุณควรชาร์จแค่ 50% ซึ่งมันก็ไม่ค่อยพอเท่าไหร่สำหรับหลายๆคน ความร้อนมากไปไม่ดีกับโทรศัพท์ แต่ความเย็นมากไปก็ไม่ดีเหมือนกัน แบตเตอรี่อาจจะมีปัญหากับความเย็นมากไป และอาจจะมีน้ำไปควบแน่นข้างในเครื่อง ทำให้เกิดไฟช็อตและปัญหาอะไรอีกมากมาย ถ้าเครื่องร้อนก็หยุดใช้สักพักหนึ่ง ปิดเครื่องหรืออะไรก็ว่าไป แต่อย่าเอาเข้าตู้เย็น ยิ่งแบตเตอรี่ใหญ่กว่า ก็ใช้ได้นานกว่า ซึ่งถ้าโทรศัพท์ทุกเครื่องมันต่างกันแค่แบตเตอรี่ งั้นก็ใช่ แต่ความจริงมันไม่ใช่แบบนั้น มันจะมีปัจจัยอื่นอีกแบบหน้าจอ สเปคเครื่อง วิธีการใช้งาน อะไรแบบนั้น ทำให้แค่มองขนาดแบตเตอรี่ ไม่สามารถบอกได้ว่าแบตอึดแค่ไหน แนะนำให้ดูพวกรีวิวการใช้งานจริงจะดีกว่า และนั่นก็คือทั้งหมดที่ผมสรุปมาได้ ผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะครับ ผมไปละ